5 4 3 2 1
ครับก็ตอนนี้ก็ได้มาอยู่บ้านหลังแรกที่เข้ามาข้างในแล้วนะครับ ตอนนี้เราข้างบนก็ไม่น่าจะมีใครอยู่แล้วนะครับอพยพไปแล้วครับเหลือแต่หมา2ตัวนะครับ หมา2ตัวอยู่ข้างในนะครับ ผมเดี๋ยวเรา แต่มันมีคนมาให้อาหารตลอดเวลาครับคงไม่น่ามีอะไรนะครับ แต่มีหมาอยู่ข้างในเห็นไหมครับ ลองเข้าไปดูครับ มีตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งอยู่ในห้องนะครับผม <laughs> โอ้โหของหล่นลงไปตกใจเลยครับผม หมาครับไม่ยอมลงมานะครับไม่รู้เป็นไร ตรงนี้เลยระดับคอนะครับแพนด้ามา ไม่อยากลงครับกลัวเปียกน้ำนะครับ โอ้โหนี่ตู้เตอร์พังเลยนะครับถ้าเป็นตู้ไม้อัดนี่จะดูแลยากมากนะครับสำหรับบ้านหลังนี้นะครับบ้านเลขที่30นะครับ ในส่วนของอำเภอบางใหญ่ตำบลบางใหญ่นะครับผม หมาไม่ยอมลงมาเลยกันทีเดียวตัวขาวสะอาดเลยครับตั้งแต่ไม่มีโคลนให้เล่นนะครับ จะลองเดินขึ้นไปหามันดูนะครับ <laughs> ต่างคนต่างกลัวนะครับผม แพนด้านี่นะครับหมาของเราครับ มันก็กลัวเราเหมือนกันนะครับตอนนี้ เอาละครับ ไปครับมันจะไม่รู้มันจะอพยพหรือเปล่ามันดีใจมากเลยนะครับที่เราได้มาที่นี่ไป มา มีตัวอยู่ข้างในครับผม <laughs> ดูหมาตกน้ำมาแกล้งหมาไงไม่รู้นะครับ ชื่อแพนด้าครับตัวนี้ เอาข้างในพังแล้วครับตอนนี้ แพนด้า จะกล้าลงมาเนี่ยลงมาแล้ว <laughs> มีเหยียบน้ำ มีเหยียบที่นี่เสียวเสียว มา เร็ว ไปเปล่า อ๋อเสียวเสียวเอ้ยลงมาแล้ว โดดลงมาตั้งแต่ทีแรกก็จบแล้วครับหมาตัวนี้นี่ครับมาแล้วครับน่ารักทักทายเลยนู่นนู่นนู่นกล้อง พอแล้วไม่ต้องลงไปลึก ดู มันก็กลัวๆเราเหมือนกันครับ ดูเลย โถงนี้นะครับ หมาตอนนี้ต้องลุยน้ำครับผมมันทำท่าจะขึ้นเรือนะครับผมดูครับ แต่เราไม่ให้ขึ้นครับ เดี๋ยวเขาถ่ายรูปกับหมานะครับ เดี๋ยวจะเหยียบหัวเรานะครับมีตัวอยู่ข้างในด้วยครับผม โอเคปล่อยหมาอยู่ไปครับเดี๋ยวเราไปดูบ้านอื่นต่อครับผม